ความเคลื่อนไหวที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะก็คือคปท.ทางแกนนำคุณนิติธรล้ำเหลือระบุว่าวันพรุ่งนี้จะไปที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงในช่วงเช้าเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับแนวคิดในการจัดตั้งสภาปฏิรูปและสภาประชาชนตามที่กปปส.ได้เสนอดูเผินๆเหมือนจะคล้ายกันค่ะแต่เรื่องนี้ถ้าดูในรายละเอียดจะเห็นความแตกต่างนะคะสิ่งที่คล้ายกันก็คือที่มาของสมาชิกสภาและเป้าหมายที่เหมือนกันก็คือต้องการปฏิรูปประเทศ แต่สำหรับสภาปฏิรูปที่ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรเสนอจะมีหน้าที่เป็นเพียงสภาคู่ขนานไปกับสภาที่นักการเมืองจะต้องมาจากการเลือกตั้งค่ะทำให้เรื่องนี้เมื่อเสนอออกมากปปส.มีท่าทีปฏิเสธทันทีติดตามรายงานจากคุณวราวิชิมณีค่ะ
ภาปฏิรูปประเทศโดยคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีเริ่มต้นจากคณะกรรมการ 11 คนคือผู้บัญชาการทหารสูงสุดหรือผบ.เหล่าทัพคนใดคนหนึ่งปลัดกระทรวงหรือเทียบเท่า2คนที่ผ่านการคัดเลือกเลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ อธิการบดี1คนที่ผ่านการคัดเลือกจากที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยหรือผู้แทนประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือผู้แทนประธานสมาคมธนาคารไทยหรือผู้แทนและคณะกรรมการชุดนี้จะเสนอชื่อประธานและกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิอีก2คน จากนั้นกรรมการ 11 คนจะสรรหาตัวแทนจากหลากหลายสาขาวิชาชีพ 2,000 คน และใน 2,000 คนจะคัดเลือกกันเองให้เหลือ 499 คน 499 คนนี้มีภารกิจหลักคือศึกษาและจัดทำข้อเสนอการปฏิรูปประเทศ แยกย่อยเป็นการแก้รัฐธรรมนูญแก้ปัญหาโครงสร้างเศรษฐกิจและสังคมแก้กฎเกณฑ์การเลือกตั้งให้โปร่งใสแก้กฎหมายป้องกันและควบคุมการทุจริตและส่งเสริมการกระจายอำนาจก่อนจัดเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณา
เมื่อมีการเลือกตั้งในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2557 และมีรัฐบาลหลังเลือกตั้งแล้วนั้น ก็จะมีการกำหนดไว้ด้วยว่า เมื่อคณะรัฐมนตรีเข้ามาบริหารราชการแผ่นดิน ให้เลขาคณะรัฐมนตรี เสนอนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบในการปฏิบัติงานตามคำสั่งนี้ให้ดำเนินต่อไปอย่างสืบเนื่อง ตามเจตนารมณ์และแนวทางที่ทุกฝ่ายได้ให้ความเห็นชอบไว้แล้วค่ะ
ในขณะที่ข้อเสนอของนายสุเทพ เทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.ที่เปิดเผยโมเดลสภาประชาชนปฏิรูปประเทศก่อนการเลือกตั้ง โดยบอกว่าจะให้เลือกตั้งจากสาขาอาชีพ 300 คนและอีก 100 คนเป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่กปปส.จะสรรหามา
นี้ต้องยอมรับว่าสถานการณ์นี้ไม่ปกติแล้ว นะครับ เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยแล้ว เมื่อปี 2549 ก่อนปฏิวัตินะครับ การเลือกตั้งคราวนั้นไม่เรียบร้อย จำได้ไหมครับไปเลือกตั้งแล้ว มีพรรคการเมืองอื่นไม่ยอมลงสมัคร บางหน่วยเลือกตั้ง กรรมการประจำหน่วยไม่ไปรับหีบบัตร ประชาชน บัตรอะไรสารพัดนะครับก็ท่านนึกได้ก็จำได้ และก็ต้องมีการเลื่อนการเลือกตั้ง การเลื่อนการเลือกตั้งจะเลื่อนไป1 เดือน6 เดือนปีหนึ่งก็ไม่มีปัญหาอะไร นะครับแต่เราเน้นว่า ต้องไม่เลือกตั้งภายใต้กฎเกณฑ์กติกาเดิม สูตรเดิมเพราะผลออกมาอย่างเดิมแล้วก็ไปโกงกันเหมือนเดิมแล้วก็ไปอ้างความชอบธรรมจากการเลือกตั้งเหมือนเดิม ก็ไม่จบ
ดูเหมือนว่าข้อเสนอสองฝ่ายมีเป้าหมายเดียวกันและมีระยะห่างจากนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งแต่ความแตกต่างก็คือกปปส.ต้องการใช้ช่องทางรัฐธรรมนูญมาตรา 3 และมาตรา 7 เพื่อตั้งสภาประชาชนให้มีอำนาจนิติบัญญัติเต็มตัว ในขณะที่สภาปฏิรูปประเทศตามข้อเสนอของรักษาการนายกรัฐมนตรียังเป็นเพียงสภาคู่ขนานที่ต้องผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีหรือรัฐสภาเช่นเดิม นั่นคือเหตุผลว่าทำไมกปปส.ปฏิเสธข้อเสนอทันทีเพราะยังคงเกี่ยวข้องกับรัฐบาลรักษาการที่กปปส.เชื่อว่าอยู่ภายใต้ระบอบทักษิณแต่ในทางการเมืองอาจจะมองได้ว่ารัฐบาลรักษาการถอยอีกก้าวเพื่อให้สถานการณ์คลี่คลายก่อนจะถึงวันเลือกตั้ง 2 กุมภาพันธ์ปีหน้าและโยนแรงกดดันให้สังคมตั้งคำถามกลับไปที่กปปส.เช่นกันวราวิชิมณี ไทย PBS รายงาน